25 10.25 ตอนนี้เราพอถ้าเกิดว่าเราจะเอามาวัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราต้องตัดผ้า เราจะ ตัดผ้า 10.25 มันก็คือ แบบนี้มาถึงนี่ถูกปะถ้าเกิดนั่นก็คือครึ่งหนึ่งของกระเป๋า ครึ่งหนึ่ง เราก็ทำผ้าอย่างนี้นะ
อันนี้กระเป๋าใครเอ่ย
กระเป๋าจอย
อ๋อกระเป๋าพี่จอยเหรอ
เนี่ยที่เราตัดตรงนี้ก็คือ 10.25 แล้วก็ความยาวก็คือช่วงนี้ที่เราวัดมานี่คือ 16.1 กับอีก เนี่ยผ้าเราก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วพอเวลาที่เราทำ น่าจะมีกระดาษอีกสักชิ้นหนึ่งว่ะ
อืม
ก็คล้ายๆว่าอันเนี้ย เป็นผ้าเราถูกป่ะผ้าเราเนี่ยถ้าเกิดว่า ลักษณะแบบนี้พอเวลาที่เราทำก็คือผ้ามันจะอยู่ลักษณะนี้ถูกป่ะ แล้วเวลาที่เราตัดชิ้นนี้ออกมาเรียบร้อยเนี่ยนะเราก็จะใช้พับกันอย่างนี้
หนู งงไอ้แล้วไอ้ตรงขอบขอบนี้ก็คือเราต่อให้เราหั่นครึ่งใช่ไหมแล้วขอบขอบนี้ทำไง
เรา ใช่ ก็เดี๋ยวเราเย็บไง
อ๋อ
พอเวลาเราเย็บเราก็คือว่าพับผ้าแบบนี้ใช่ป่ะเราจะพับมันนี้
อืม
พับมาเหมือนถุงอะแล้วเราก็เย็บด้านข้าง เย็บตรงนี้ก็คือว่าพอออกมามันจะลักษณะนี้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วพอชิ้นผ้ามา เราก็พับ ด้านนี้
อืมเย็บก่อน
แล้วก็เย็บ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 นี้
พับริม
คือกระเป๋าติด
ใครแบบนี้
เนี่ยกระเป๋าด้านบนนี้ก็คือปากตะกร้าสองข้างใช่ไหม
อืม
เราก็เย็บ กระเป๋าใส่ไปก่อน
อืม ไอ้
ตรงนี้ก็
ไอ้6 คูณ4ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ก็ห่างลงมาสักประมาณ นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่ง
ห่างจาก ด้านบนของกระเป๋ามันนิ้วครึ่ง แล้วเราก็ติด กระเป๋าเราเรียบร้อยพอติดเรียบร้อยแล้วไอ้ข้างนี้มันก็คือด้านในกระเป๋าถูกปะ นี่คือด้านในนะ ด้านในของกระเป๋าเพราะว่า เราเย็บกระเป๋าติดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลาที่จะเย็บขอบ เราจะให้กระเป๋าใบนี้ มันอยู่ข้างนอก เราต้องเย็บนี้ก่อน พับออกมาเย็บด้านข้างลงมาข้างนี้เสร็จ เย็บลงมาข้างนี้เสร็จ พอสองข้างนี้เสร็จแล้วเราก็ตลบ
กลับ
พับกลับข้าง
กลับด้าน พับกลับด้านมา
ก็เป็นด้านถูก
พับกลับด้านมาตะเข็บ
เพื่อตะเข็บอยู่
อยู่ด้านใน
ด้านใน
ตะเข็บมันจะอยู่ด้านในถูกปะ ตะเข็บอยู่ด้านในเราก็จับดีๆๆๆเสร็จเราก็เย็บให้ตะเข็บมันซ้อนกันน่ะ
อือฮึ
เย็บทับเข้าใจปะเย็บปืดลงมา ปืดลงมาให้มันเป็น ซ่อนเขาเรียกว่าซ่อนตะเข็บ ถูกปะ แล้ววิธีการที่เราซ่อนตะเข็บก็คือว่ามันเป็น เส้นที่เราตัดเอาไว้พอดีพอดีที่เราวัดตรงนี้ถูกปะ พอตรงนี้ได้เสร็จเรียบร้อย
แล้วก็กลับ
ตอนนี้พอได้ตรงนี้เสร็จนะ ได้นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดู
ใส่เข้าไป
ก้นกระเป๋าเรา หาไม่เจอที่คอ เราก็ดู
ก้นกระเป๋า
ก้นกระเป๋าเรามันกว้างเท่าไหร่ สองครึ่ง นะ สองครึ่ง ถ้าเกิด มันทำไงถึงจะนั่นวะ
มีสกอตเทปไหมแปะ
เนี่ยเราก็เรา
อ๋อ พับถุงกล้วยแขกนั่นเหรอ
อืม ถุงกระดาษ
แบบทำถุงอะ
นึกออกอ๋อ
เราทำถุงแล้วก็จะนี่เราก็มาดูความกว้างมันประมาณ
ก็วัดไป
ให้มันเล็กกว่านี้ก็ได้ประมาณสัก7 สมมุติ7แล้วตรงนี้2ความกว้างเนี่ย